สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีอังคารที่เก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบหกนาทีครับ นี่ครับ จุดยืนดักครับ ไม่รู้ว่าเป็นของสภ.เมืองเลยหรือไม่นะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางไป เมืองเลยเอ้ยไม่ใช่เชียงคานนะครับ ยืนจับนะครับ เด็กๆอยู่ ตรงนี้จะเป็นเมืองเลยนะครับตรงนี้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ผมมาจากอำเภอเชียงคานครับมุ่งหน้าเข้าเลยตอนนี้ก็อยู่ในเมืองเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่สามนายครับ อ่าสภ.เมืองเลยครับอ่าสภ.เมืองเลยนี่มีมีรถอันนี้อยู่นะครับ เนี่ย รถตาโล่อยู่นะครับ เห็นอยู่สามนาย อืม สภ.เมืองเลยครับ ยืนถือใบสั่งกันแบบ มีการโทรคุยกันด้วยนะ ไปอีกนายหนึ่งครับสภ.เมืองเลย เห็นอยู่สามนายเมื่อกี้นี่เห็นอยู่สามนายแล้วเนี่ยมีการคุยกัน ออกใบสั่งแล้วแบบ ยังไม่ได้จบเนาะ สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับครับ เมืองเลยก็ไม่เบานะครับ ก่อนมาผมไม่เห็นกลวยเห็นอะไรนะครับเห็นแต่ตำรวจ ยืนออกใบสั่งครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เมืองเลยครับเขตรับผิดชอบสภ.เมืองเลยครับ ออกใบสั่งช่ำๆครับนะมาเส้นเมืองเลยเชียงคานนี่ก็ สวมหมวกกันน็อกครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ อืมไม่อยากจะโดนจับโดนปรับก็สวมหมวกกันน็อกครับคนไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน เห็นไหมเดินมา ชาวบ้านครับนะ เขาก็ จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับนะที่เมืองเลย จุดนี้ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นตลาดอะไรตรงนี้ตลาด อะไร หนองก้ามอะไรก็ไม่รู้ ออกไปสั่งไม่เห็นเสร็จเลยนะนานมากครับ
บนนี่
จนกว่าจะออกได้นี่ก็โอ้โหนะ เออ ใบสั่งใช้ได้สามสิบวันนะครับถ้าออกมาแต่ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยแบบ เขามีใบอนุญาตหรือเปล่า นี่ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ นี่ ตอนแรกว่าจะลงไปนะครับพอดีเจ้าหน้าที่ออกไปกันหลายนายครับ ก็เลยต้อง นั่งนะครับสังเกตการณ์กันไป จราจรสภ.เมืองเลยสภ.เมืองครับสภ.เมือง